โควิด สิบเก้า ได้ทำให้เมืองท่องเที่ยวดังอย่างเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้หันมาปรับทิศทางการท่องเที่ยวนะคะวางเป้าหมายบอกว่าขอเป็นเกาะแห่งความสุขค่ะแม้ว่าระหว่างทางจะเจออุปสรรคบ้างนะคะอย่างกรณีของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสที่พบเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อสัปดาห์ก่อนจากการที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลเกาะสมุยแต่ก็ยังมีความหวังว่าจะชุบชีวิตของสมุยนั้นขึ้นมาได้อยู่ดีค่ะการเดินทางไปสมุยของนายกรัฐมนตรีช่วงครึ่งเช้าวันนี้ถึงแม้ว่ากำหนดการจะเป็นภารกิจการไปตรวจเยี่ยมระบบคัดกรองโรคของสนามบินแล้วก็ส่งต่อมาถึงโรงแรมที่ผ่านการรับรองที่เป็นทางเลือกในการกักตัวของนักท่องเที่ยวแบบวีซ่าพิเศษหรือว่า เอ แอล เอส คิว นะคะมีอยู่เจ็ดแห่งบนเกาะสมุยค่ะกักตัว สิบสี่ วันนะคะเอกชนบอกว่าไม่รับข้อเสนอ สิบ วันนะคะขอเป็น สิบสี่ วันหลังจากนั้น เจ็ด วันจะให้อยู่แค่ในเกาะสมุยห้ามออกไปภายนอกนะคะภายใต้ระบบการติดตามตัวค่ะจากนั้นนายกรัฐมนตรีไปพบปะประชาชนนะคะแต่ว่าในภาพของการเดินทางไปที่สมุยด้วยตัวเองของนายกรัฐมนตรีกับทางผู้บริหารระดับสูงคนอื่นๆนะคะก็เลยไม่ใช่การทำแค่ภารกิจค่ะแต่ถือว่าเป็นการช่วยสร้างความเชื่อมั่นกับการเดินทางไปนะคะแล้วก็การเชื่อมั่นของระบบการติดตามโรคในพื้นที่นะคะก็ขนาดนายกรัฐมนตรียังไปเลยและนักท่องเที่ยวจะไปกลัวอะไรคะ สำหรับ
ครับก็มีมีผลฮะมี ลูกค้าชาวไทยยังยังตื่นตระหนกอยู่ก็มีบ้างนะครับ ที่ผมให้ไปก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ตื่นตระหนกเลื่อนเลื่อนการเข้าพักครับ ตอน หลังจากหลังจากเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นครับ
เดือนที่ได้รับผลกระทบนะคะจากกรณีพบผู้ติดเชื้อชาวฝรั่งเศสก็คือพฤศจิกายนนะคะที่ทางภาคเอกชนบอกว่ายอดจองเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งแต่ก็คาดว่าน่าจะขยับขึ้นมาได้ในเดือนหน้าเดือนธันวาคมนะคะส่วนนี้เป็นอัตราการเข้าพักของแต่ละเดือนนะคะในปีนี้นะคะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งหมดแต่ความหมายก็คือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงแรมในเกาะสมุยนะคะที่มีอยู่หกร้อยแห่ง สามหมื่น ห้องนั่นเองนะคะปรากฏว่านักท่องเที่ยวที่ไปเยือนเกาะสมุยจริงๆแล้วปกติเนี่ยจะมีอยู่ปีละ หนึ่งล้านห้าแสนคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือชาวต่างชาตินะคะคนไทยเนี่ยน้อยมากๆนะคะแต่ว่าการกลับมาท่องเที่ยวในช่วงเดือนหลังๆนี้แหละค่ะที่จะเริ่มเห็นกราฟว่าเริ่มขยับขึ้นนี่คือเป้าหมายที่เป็นคนไทยเกือบทั้งหมดนะคะ ทางผู้ประกอบการเขาก็บอกว่าระมัดระวังอย่างยิ่งว่าจะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์พบผู้ติดเชื้ออีกไม่ให้กระทบกับการท่องเที่ยวที่ถือว่าเปราะบางอยู่แล้วนะคะซึ่งที่ผ่านมาภาคเอกชนก็จัดทำโปรโมชั่นมากมายด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงแรมทั้งโปรโมชั่นการเดินทางนะคะอย่างที่ประกาศออกมาอย่างเรือเฟอร์รี่นะคะเขาก็บอกว่าลดราคาเป็นพิเศษแล้วก็มีโปรโมชั่น สาม ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อย่างกรณีของสายการบินก็เหมือนกันค่ะทำแพ็กเกจพิเศษ สี่ เที่ยวบิน เจ็ดพันเก้าร้อย บาท พยายามมาจึงดึงดูดใจนะคะ แต่ว่าจะดึงดูดใจมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมลองคิดคำนวณกันดูนะคะ ว่าคุ้มหรือเปล่าที่จะเดินทางไปสมุยนะคะสำหรับภาคเอกชนก็จะเตรียมข้อเสนอที่จะชุบชีวิตสมุยให้กับรัฐบาลด้วยเหมือนกันค่ะ อย่างแรกก็คือในฝ้าของการเงินนะคะ เขาบอกว่าขอเบรกเรื่องหนี้เอาไว้ก่อน ขอให้พักหนี้ เอส เอ็ม อี พักหนี้รายย่อยไปจนถึงสิ้นปีหน้าค่ะ แล้วก็ให้เข้าถึงสินเชื่อได้เหมือนกับตอนช่วงเวลาปกตินะคะ ในอีกด้านหนึ่งในฝ้าของการเร่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวซึ่งเป็นหลักใหญ่นะคะ ในกรณีของสายการบินนะคะแทนที่จะใช้ส่วนลด หนึ่งพัน หรือ สองพัน บาท กับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็มองว่ามันยังไม่เพียงพอเพราะว่าค่าตั๋วเนี่ยค่อนข้างแพง ก็ขอเป็นลักษณะการร่วมจ่าย หกสิบ สี่สิบ แทนได้หรือไม่ค่ะ ส่วนร้านสปาร้านนวดแผนไทยนะคะก็ขอที่จะเข้าร่วมใช้วงเงินที่เป็นวงเงินร้านอาหารนะคะ หรือว่าการแสดงในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน หกร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อวันด้วยนะคะและอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการคนละครึ่ง ร้านสปาร้านนวดก็บอกว่าขอร่วมโครงการด้วยอยากจะให้มีลูกค้ามากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังขอจัดเที่ยวบินตรงมาที่สมุยนะคะตามศักยภาพของสนามบินเพื่อความสะดวก แล้วก็ให้ประหยัดค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนระยะยาวบอกว่าอยากจะให้มีการศึกษาจัดทำสะพานข้ามเดินรถนะคะจากขนอมนครศรีธรรมราชมาที่สมุยค่ะ แล้วที่บอกว่าต้องการมากๆก็คืออยากให้รัฐเนี่ยไปช่วยลงทุนสนามบินค่าตั๋วที่เป็นปัญหาการท่องเที่ยวสมุยจะได้หมดไปค่ะ
เรียกร้องทางภาครัฐเนี่ย ให้ให้ช่วยดูหรือว่าให้ช่วยสร้างสนามบินของรัฐก็ดีนะครับ หรือสอง เอาให้ง่ายๆก็คือเข้ามาร่วมทุนกับ เอกชน ซึ่งหาทางหาวิธีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการที่จะทำได้หรือเปล่า อย่างน้อยก็ให้ให้มีโอกาสมีการแข่งขันในเรื่องการบินเกิดขึ้นนะครับ ที่เกาะสมุย เรื่องที่ราคาลดลงเพราะมันเป็นทางเดียวครับ ที่จะทำให้สมุยเนี่ย รอดได้ก็คือทางเข้าทั้งนั้นทางเข้าทั้งหมดเลยครับ
ทั้งๆที่สนามบินสมุยอยู่กลางเกาะนะคะ จะเดินทางไปจุดต่างๆเนี่ยไม่กี่กิโลเมตร ห้าสิบสอง กิโลเมตรทำได้ง่ายๆค่ะ แต่ว่าสนามบินเนี่ยเป็นของเอกชน แล้วก็สายการบินก็มีจำนวนจำกัด ราคาตั๋วโดยสารที่แพง ถ้าไปเทียบกับปลายทางจังหวัดอื่นๆ ก็เลยทำให้แทนที่จะเป็นข้อดีก็กลายเป็นข้อด้อยไปเลยค่ะ ความยุ่งยากของการเดินทางถ้าเกิดว่าจะไปลดค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ต้องหลายต่อหน่อยจากพื้นที่อื่นนะคะ ก็ทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนไปเดินทางท่องเที่ยวพื้นที่อื่นแทนนะคะ ยิ่งถ้าไปเทียบกับเมืองท่องเที่ยวดังของภาคใต้อย่างภูเก็ตเนี่ยที่ขับรถไปก็ถึงนั่งเครื่องไปก็ตรงทันทีราคาไม่ได้โหดเท่ากับสมุยเนี่ยนะคะ ก็ยิ่งเห็นด้วยชัดค่ะนอกจากนี้สมุยก็ยังมีขนาดเล็กแล้วก็มีสถานะเป็นอำเภอ พอมีข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยเสียงก็ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับจังหวัดใหญ่ๆนะคะ การบริหารจัดการเป็นพื้นที่พิเศษเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันค่ะ จริงๆแล้วความเดือดร้อนของสมุยจากโควิด สิบเก้า เนี่ยเรียกว่าไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าพื้นที่อื่นๆที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะคุณอนุชาคุณจิรชาตานะคะสมุยเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเมืองที่บางคนไม่ได้พูดถึงว่าจะต้องไปฟื้นฟูหรือว่าเข้าไปดูแลเป็นพิเศษนะคะยังมีอีกหลายพื้นที่นะคะที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะก็ภาครัฐก็คงจะต้องมีเรื่องราวอะไรที่เข้าลงไปไปดูแลเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าพื้นที่ไหนจังหวัดไหนที่มีแหล่งท่องเที่ยวดังๆระดับโลกนะคะแล้วก็พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นพิเศษเนี่ยช่วงนี้ได้รับผลกระทบหนักแน่ๆ
ค่ะ ค่ะข้อเรียกร้องหนึ่งก็คือก็อยากจะให้มาดูแลอย่างเช่นมาตรการด้านการเงินเป็นการเฉพาะในพื้นที่เป็นไปได้หรือไม่หลายๆจังหวัดนี่เรียกร้องรวมไปถึงภูเก็ตด้วยแล้วก็สมุยด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ